ฟังจากปากเจนี่ถูกแซวถึงรักใหม่บอกเองไม่รอดสายตาสื่อมวลชนแน่ๆ หลังจากออกมาประกาศห่างกับสามีมาพักใหญ่แล้วล่าสุดคุณแม่หน้าเด็กเจนี่เทียนโพสุวรรณก็ถูกจับตามองเรื่องรักครั้งใหม่อีกครั้งเมื่อน้องสาวคนสนิทโยเกิร์ตณัฐชาเข้าไปคอมเมนต์แซวว่าพี่สาวมีเรื่องไรต้องอัปเดตน้องโยไหม จนทำเอาหลายคนพากันคิดว่าเจนี่มีความรักครั้งใหม่แล้วหรือเปล่าแถมโยเกิร์ตยังเมาส์อีกว่าเจนี่อยู่ฉลองกับเพื่อนๆในงานแต่งวุ้นเส้นนิกที่ฝรั่งเศสจนดึกดื่นจากปกติต้องเข้านอนตอน2 ทุ่ม ล่าสุดเจนี่ได้ไปรับรางวัล Rising Star Business of Supplements จากธุรกิจแบรนด์เจมเลอร์และรางวัล The Masterpiece Business of Influential People in Health and Beauty ในฐานะนักธุรกิจน้องใหม่ในงาน Thailand Health and Beauty Award 2024 นั่นโคเทอร์มินอลก็ได้เคลียร์ข่าวที่โดนโยเกิร์ตแซวและชี้แจงเหตุนอนดึกให้ได้ทราบกัน ที่โยเกิร์ตแซวว่ามีอะไรทำไมไม่บอก คุณโยเขาเป็นน้องสาวเจนี่เพราะฉะนั้นเวลาพูดอะไรเนี่ยเราจะพูดกันเกินเบอร์นิดหนึ่งไม่มีหรอกค่ะพี่ถ้ามีไม่รอดสายตาพวกพี่ก่อนหรอกค่ะเจนี่เชื่อว่าอย่างนั้น แล้วทำไมงานแต่งวุ้นเส้นนอนดึกจังเลย ทำไมรู้ไหมคะ เพราะว่าชั้นนั้นที่เจนี่นอนหนึ่งห้องเป็นเจนสุดากับคุณแอนอลิชาห้องข้างๆดิฉันเป็นคุณนานากับคุณเว ห้องอีกข้างหนึ่งเป็นคุณพอลล่าคือเพื่อนทั้งฟลอร์ถ้าเจนี่ขึ้นไปนอนพี่คิดว่าจะเกิดอะไรขึ้น และประตูไม่มีล็อกพี่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นค่ะแล้วบันไดต้องผ่านเพื่อนทุกคน คือมันเป็นชาโต้แล้วทุกคนนั่งตรงโถงกลางแล้วเวลาจะเดินเข้าจะผ่านเพื่อนทุกคนที่อยู่ที่โถงแล้วพี่คิดว่าถ้าเกิดเจนี่เดินขึ้นไปเงียบๆคนเดียวเจนี่โดนฉุดแน่ๆทำไมตีหนึ่งแล้วยังแบบว่า สู้ชีวิตมันต้องสู้ค่ะ เพราะว่าถ้าไม่สู้จะโดนลากลงเตียง ถามเรื่องคลิปกับต้นหอมล่าสุด จริงๆนานแล้วนะแต่เขาเพิ่งให้ลงเพราะเป็นเซอร์ไพรส์เพราะมีป้าตือ ตอนนั้นลงไปแล้วทีหนึ่ง มะตูมบอกพี่เจนี่เอาออกหน่อยยังไม่ถึงคิวป้าตือ คลิปนั้นพี่หอมเป็นคนหาค่ะ ซ้อมนานไหม ซ้อมไม่นานเพราะพี่หอมใช้โหมด slow วันนี้มารับรางวัล2รางวัลเลย ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ จริงๆก็เป็นปีแรกในการทำธุรกิจแบบเต็มๆของเจนี่กับแบรนด์เจมเลอร์ก็รู้สึกดีใจกระแสตอบรับก็ดีมากๆลูกค้าทุกคนที่ซื้อไป ก็เห็นผลและกลับมาซื้อซ้ำจริงๆก็เป็นรางวัลที่เหมือนเป็น feedback ที่ตัวของเจมเลอร์ขายตัวเจมเลอร์เองที่ลูกค้าชอบและเห็นผลเขาก็เลยรักเจมเลอร์ เรียกว่าเป็นนักธุรกิจเต็มตัวเลยตอนนี้ ใช่ค่ะ เป้าหมายในฐานะนักธุรกิจของเจนี่คืออะไร คือจริงๆเจนี่อยากเน้นคุณภาพ มันคือหน้าตาของเจนี่ด้วย เราจะรู้สึกว่าถ้าได้เห็นเจนี่ ก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงในการรักที่จะดูแลตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งที่เจนี่ขายสินค้าที่เป็นลูกของเจนี่ก็เหมือนเป็นหน้าตาของเจนี่ ถ้าเขาซื้อของของเราไป ก็คือเขารักที่จะดูแลตัวเอง และได้ทานอะไรดีๆด้วย อะไรที่ไม่ดีคือไม่ปล่อยเลย ไม่มีทางค่ะ การเป็นดาราทำธุรกิจในยุคนี้ มันเปราะบางค่ะค่อนข้างเป็นเรื่องที่เปราะบางด้วยความที่ยุคนี้ เราไม่สามารถที่จะทำของไม่ดีไม่ได้ ซึ่งตัวเจนี่เองได้ลงไปดูในขั้นตอนการผลิตทุกขั้นตอน ชิมเองทุกขั้น ตั้งแต่ test แรกจนแก้จนเปลี่ยน จนได้ตัวที่ดีที่สุดออกมา เจนี่ลงไปเช็ค feedback จากลูกค้าเองด้วย เช็คค่ะเข้าไปเช็คตลอดค่ะว่าลูกค้าทานแล้วรู้สึกอย่างไรทุกคนรู้สึกเหมือนเราไหม กลัวไหมผู้ไม่ประสงค์ดีมาทำให้สินค้าเราดูไม่ดี เรายังไม่เคยเจอค่ะ และปีใหม่นี้ก็จะมีอะไรที่น่าตื่นเต้นจากแบรนด์เจมเลออกมาให้ติดตามกันอีก ก็อยากให้เราติดตามกันนะคะ